ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมมาให้ชมอีกองค์หนึ่ง คือองค์นี้ก็เป็นอีกองค์ที่ผมเคยทำคลิปไว้แล้ว ในคลิปหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม 8 องค์ องค์นี้เป็นองค์ที่2 ซึ่งก็นำกลับมาทำคลิปให้ชมอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าจะได้ดูจะได้เวลาค้นเวลาที่เอาไว้เปรียบเทียบครับ จะได้เข้ามาดูง่ายๆนะครับ ไม่ต้องไปเลื่อนหา องค์นี้ก็เป็นองค์ที่ผลการสแกนเนื้อโลหะครับ มีทองแดงอยู่ระดับ 65% เพียงแต่ว่า เรื่องของผิวพระเรื่องของธรรมชาติที่เราดู ได้ด้วยกล้อง 10x ดูได้ด้วยตาเปล่าแบบนี้ครับ เราจะเห็นความชัดเจนอยู่ที่ผิวพระ เราเห็นเรื่องของคราบขี้เบ้า เรื่องของ ผิวไฟเนี่ยให้เห็นชัดเจนแบบนี้ครับ สำหรับผมเองที่ สะสมพระหล่อโบราณ ชื่นชอบกับพระเนื้อทองผสม แล้วก็มีโอกาสได้นำพระไปสแกนเนื้อโลหะเนี่ย องค์นี้ก็เป็นอีกองค์ที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่าความชัดเจนในเรื่องของธรรมชาติที่ผิวพระ เรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะที่ใช้ เรื่องของเม็ดแร่ดินนวลที่เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเนี่ยครับ ต้องบอกว่าสวยงาม แล้วก็ค่อนข้างชัด ว่าแตกต่างกับพระที่เรียบๆตึงๆ หรือว่า พระที่ผ่านการใช้การล้าง คือองค์นี้สำหรับผมเองเนี่ยมองว่าเป็นการเก็บเก่า คือถ้าเป็นการ ตั้งอกตั้งใจที่จะทำให้ได้ สีสันวรรณะแบบนี้ผมว่ายาก แล้วการที่ผิวพระเนี่ยมีร่องรอยของเม็ดแร่ดินนวล มีร่องรอยของโพรง ร่องรอยการผุกร่อนที่ตามร่องตามซอกอะครับ ที่ว่าเกิดการ สะสมความชื้น แล้วก็กัดกินผิวพระทำให้เห็นลักษณะของการหลุดล่อนออกไป คือถ้าแบบนี้ครับถ้ามีการเช็ดล้างออกไปเนี่ยโอ้โหเสียดายแย่เพราะฉะนั้นก็ฝากเน้นย้ำมาครับว่ามีเดิมๆมีผิวแบบนี้ครับเก็บไว้ดูเก็บไว้ศึกษาดีกว่าครับ เดี๋ยวเราลองไปขยายด้วย กล้องกำลังขยายสูงดูว่าลักษณะแบบนี้เราจะเห็นอะไร แล้วเมื่อเปรียบเทียบกับผลการสแกนเนื้อโลหะเนี่ยมันช่วยให้เราวิเคราะห์พระได้ในระดับไหนเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ครับมาติดตามกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมองค์นี้ครับ พอเราเข้ากล้องสิ่งที่เราเห็นคืออะไรครับ เนี่ยฮะความเหี่ยวย่น คราบสนิม ร่องรอยขรุขระ รอยตามมุ้งรอยรากผักชี เรื่องของพลายเงินที่ขึ้นแบบนี้ครับ สำหรับผมเองมองว่า ไม่ต้องอธิบายอะไรมากหรอกครับดูด้วยตัวท่านเองผมก็คิดว่าแบบนี้น่าจะมีคำตอบในใจ เนี่ยฮะเห็นไหมครับเห็นคราบขี้เบ้า ที่ยังฝังที่ยังติดอยู่ตามซอกแบบนี้ไหมครับ อันนี้คือ แถวแถวใบหู เห็นไหมครับจะมีสีขาวๆเรื่อๆที่เรียกว่าพลายเงินแต่จริงๆก็เกิดจาก เรื่องของ คราบผิวไฟคราบขี้เบ้าที่สะสมเป็นเวลานาน เนี่ยครับอย่างที่ผมบอกว่าจุดแบบนี้คือจุดที่สะสมความชื้น คือถ้าได้สะกิดถ้าได้ล้างตรงจุดนี้ครับ เราจะเห็นความไม่เรียบเราจะเห็นการผุกร่อนตรงนี้ แต่ว่าโชคดีครับที่องค์นี้ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเราเห็นร่องรอยแบบนี้ครับ ที่คางท่านเห็นไหมครับเห็นสนิม เห็นเรื่องของความเหี่ยวย่นเรื่องของการผุกร่อน เนี่ยครับแบบนี้สวยงามชัดเจนดี คือสมัยนี้ครับ ผมว่าความสมเหตุสมผลเนี่ยใครก็เข้าใจได้ นะครับแล้วก็มันจะลดเรื่องของความเคลือบแคลงสงสัยเนี่ยลงไป คือจุดนี้ครับ ผมคิดว่าน่าจะ ไม่มีคนค้านไม่น่าจะมีใครปฏิเสธ ภาพในลักษณะแบบนี้ว่า ความเหี่ยวย่นแบบนี้ ลักษณะแบบนี้คือธรรมชาติคือความเก่าที่เราเห็นได้ เพราะฉะนั้นการที่มีพระหล่อโบราณแล้วเราเห็นความเหี่ยวย่นเราเห็นสีสนิมแบบนี้ครับ มันจะอธิบายเป็นอย่างอื่นไม่ได้นอกจากเรื่องของอายุพระ คือพระเรียบๆตึงๆ นะครับล้างมาเอี่ยมๆแบบนั้นเนี่ยโอกาสจะเห็นแบบนี้ไม่มี เพราะฉะนั้นเห็นแบบนี้มันปฏิเสธยากแล้วครับ เห็นไหมครับเห็นที่แขน เห็นลักษณะของการไม่รวมตัวของทองแดงกับสังกะสีที่เราจะมองดูคล้ายเกล็ดกระดี่มีการแยกตัวของเขาแบบนี้เห็นไหมครับ จุดที่ดินนวลเนี่ย หลุดล่อนออกไปแล้วเพราะว่าเป็นจุดที่เรียบเป็นจุดที่หยิบจับสัมผัสบ่อยเนี่ยคราบขี้เบ้าแบบนี้ก็จะหลุดล่อนออกไปแล้วเมื่อคราบขี้เบ้าแบบนี้หลุดล่อนลงไปเนี่ยเราก็จะเห็นเรื่องของรอยเส้นเสี้ยนรอยตารางขวางไปขวางมาแบบการดูเส้นใยใบไม้ให้เห็นแบบนี้ครับ เห็นความไม่เรียบเห็นลักษณะของรูพรุนที่ผิวพระ โอ้โหสวยงามมากๆผมมองว่าการที่ท่านนำพระเข้ากล้องกำลังขยายสูงมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไรเลยครับ ไปหาใครหรือว่าซื้อหากล้องกำลังขยายสูงก็ราคาไม่ได้แพงอะไร แล้วถ้ามีโอกาสก็นำพระไปสแกนเนื้อโลหะดูเพื่อจะเป็นข้อมูลเชิงลึกอีกทีนึงนะครับเวลาที่เราจะพิจารณาเนี่ยเราจะได้มีข้อมูลในหลายๆด้านในหลายๆมิติ เนี่ยครับเห็นสีสันวรรณะแบบนี้ ของใหม่ทองเหลืองใหม่ ผิวใหม่ๆมาส่องดูไม่ได้เห็นแบบนี้หรอกครับ ใครไม่เชื่อผมหรือใครไม่เคยดูแบบละเอียดละเอียดเนี่ยก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมทำเปรียบเทียบทองเหลืองเก่ากับทองเหลืองใหม่ไว้ให้ดู นะครับลองไปมองตรงนั้นว่าความชัดเจนที่ผมพยายามจะนำเสนอว่าการดูพระผ่านกล้องกำลังขยายสูงเนี่ยมันมีความชัดเจนมันมีความละเอียดมาก นะครับแล้วมันดูง่าย นะครับเราสามารถเห็นการไม่รวมตัวของโลหะได้เลย นะครับแบบนี้มันสมเหตุสมผลกับการหล่อพระแบบโบราณการควบคุมไฟควบคุมอุณหภูมิให้โลหะเขา หลอมละลายได้ดีมันก็ทำได้ไม่สมบูรณ์ในยุคนั้นเพราะฉะนั้นพระที่ได้อายุส่วนใหญ่เราจะเห็นเรื่องของการแยกตัวของน้ำโลหะแบบนี้ แล้วการที่เราได้เห็นสนิม เห็นขี้เบ้าแบบนี้ โอ้โหมันช่วยให้เราพิจารณามันช่วยให้เราส่องพระมีความสุขครับแบบนี้ ดูดีดูเป็นธรรมชาติ คือของใหม่อะครับเราจะเห็นผิวแบบนี้ได้ยังไง ส่วนใหญ่ก็จะเห็นสีเป็นส้มๆปื้นๆเราจะไม่ค่อยเห็นการกระจายตัวแบบนี้ผมพลิกให้ดูด้านล่างรอยตะไบก้านชนวนที่ผมบอกว่าตรงนี้เนี่ยเกิดความร้อนซ้ำ เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเราจะต้องเห็นรอยเหี่ยวรอยย่นเป็นลักษณะเหมือนเกรนโลหะแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็ลองไปปรับใช้ลองไปหยิบดูหยิบเทียบได้เลยครับ ว่าพระที่ท่านเองมี นะครับมีลักษณะคล้ายนี้ไหมพระหล่อโบราณ ส่วนใหญ่ก็จะไม่หนีอย่างที่ผมว่า คือผมก็อ้างอิงจากการที่เคยเททองเหลือง เคยทำหุ่นเทียน มาก่อนเนี่ยครับ มานำเสนอมาเล่าสู่กันฟัง แล้วผมก็มีโอกาสได้นำพระไปเข้าเครื่องสแกนที่มีความละเอียด ก็เลยได้ผลมาชวนดูชวนพิจารณามากกว่าการหยิบกล้อง 10x แล้วชี้ตำหนิจุดตายเพียงอย่างเดียว เดี๋ยวไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope กันสักนิดนะครับ องค์นี้มีทองแดง 65.18 สังกะสี 30.87 มีดีบุก 1.803 มีตะกั่ว 1.190 นะครับ อย่างที่บอกว่าหลักๆ ทองแดง 65% นะครับ ดีบุก 1.8 คือเห็น2ตัวนี้ก็รู้สึกดีแล้วสำหรับการสแกนเนื้อโลหะ คืออยู่ในเกณฑ์ที่แตกต่างกับทองเหลืองท้องตลาด เพียงแต่ว่าถ้าไม่ได้พบทองแดงระดับ 70% เนี่ย แบบนั้นคือ ค่อนข้างดูง่ายแล้วครับ แบบนั้นนี่ก็ดูไป 70% แล้ว แต่ถ้าไม่ถึงตรงนั้นเราก็ต้องไปต่อครับ ไปต่ออะไรไปต่อด้วยเนี่ยครับ ดูธรรมชาติที่ผิวพระครับ เห็นการผุกร่อน เห็นโพรง เห็นเม็ดแร่แบบนี้ครับ แบบนี้คือธรรมชาติความเก่า ลักษณะการ หล่อพระแบบโบราณ คือใครที่มีเนื้อทองผสมครับ ใครที่มีพระเนื้อทองผสมครับ มีโอกาสเข้ากล้องกำลังขยายสูงแบบนี้ แล้วเปรียบเทียบดู ว่าพระของท่านเนี่ย มีลักษณะแบบนี้ไหม มีสวยกว่านี้ มีดูดีกว่านี้ ท่านก็มั่นใจได้เลยครับ ว่าของท่านเนี่ยถึง ของท่านเนี่ยแท้แน่นอน เพียงแต่ว่า ถ้าไม่ใช่ไม่ได้มีในลักษณะแบบนี้ ท่านก็ต้องอาจจะต้องกลับมามองครับว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น คือผมเองไม่ได้อยากจะพูดในลักษณะที่ อวยพระตัวเองที่ทำคลิป เพียงแต่ผมมองด้วยความสมเหตุสมผล แล้วผมก็นำผิวพระแบบนี้ครับ ไปเปรียบเทียบกับก้อนหินก้อนลูกรัง คือลักษณะของสีที่มีความเข้มความอ่อน มันจะคล้ายๆกัน ความไม่เรียบแบบนี้ครับ ลักษณะของผิวแบบนี้ครับ มันจะคล้ายคลึงกัน แล้วเมื่อนำพระทองเหลืองที่มีอายุ 20-30 ปี มาดูมาส่องมาเปรียบเทียบ ผมไม่พบแบบนี้เลย นะครับ ไม่เห็นผิวแบบนี้ ไม่เห็นสีแบบนี้ ไม่มีคราบแบบนี้ให้เห็นเลย ก็เลยเป็นที่มาของการทำคลิปมาให้นักสะสมที่ชื่นชอบพระหล่อโบราณเนี่ยได้ดูกันได้นำไปปรับใช้ได้นำวิธีการแบบนี้ได้นำเทคนิคแบบนี้ไปลองปรับใช้ดู เนี่ยครับผมพยายามจะให้ดูหลายๆจุดหลายๆตำแหน่งโอ้โหแบบนี้ทำได้ยังไงครับ คือคนที่พยายามจะ พูดว่าแบบนี้เป็นพระแช่กรดบ้างเป็นพระที่ทำผิวบ้าง คือ ผมเองยังไม่เคยพบ นะครับว่าสามารถทำได้ในลักษณะแบบนี้ คือการที่ผิวพระเนี่ยมีความไม่เรียบมีการผุกร่อนที่เป็นธรรมชาติมีสนิมแทรกซึม มีการแยกตัวของโลหะให้เราเห็นแบบนี้ ผมว่ามันสมเหตุสมผลแล้วก็ ชัดเจนเรื่องของ โลหะวิทยาชัดเจนในเรื่องของหลักการทางวิทยาศาสตร์เรื่องของการเกิดออกไซด์การเกิดสนิมมันสมเหตุสมผลนะครับ แล้วยิ่งมีเครื่องสแกนเนื้อโลหะ ที่ทำให้เราเห็นว่า เป็นโลหะที่ ไม่ใช่โลหะสมัยใหม่ มันยิ่ง ประกอบรวมให้เรามั่นอกมั่นใจ วันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อมูลในการพิจารณานะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบารมีหลวงพ่อเงินได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ